สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ จับงูเหลือม บุกบ้านพักอัยการเขมือบไก่ต๊อก จับงูเหลือมกินไก่ต๊อก บ้านพักอัยการ ยังไม่อิ่ม จ้องเขมือบนกยูงในกรงอีก เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม หกสี่ หน่วยกู้ภัยเมืองพระชนก ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองอุทัยธานีว่ามีงูเข้าบ้านพักอัยการเสกสรร บางสมบุญ เลขที่ แปดสิบห้า หมู่ สาม สแกกัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี หลังจากที่รับแจ้งจึงได้รีบเดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงู พบว่าเป็นงูเหลือมได้ขึ้นไปนอนขดตัวอยู่บนหลังคาจั่วเหล็ก ที่มีการคลุมไว้ในกรงนกยูงและเล้าไก่ต๊อก โดยงูเหลือมไม่สามารถที่จะลงมาได้เนื่องจากติดตะแกรงตะข่ายเหล็กที่ติดไว้ใต้หลังคา กู้ภัยเมืองพระชนกจึงได้ใช้วิธีการเหล็กมาแหย่ตัวงูเหลือม และให้งูเหลือมขย้อนไก่ต๊อกออกมา ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนคละคลุ้ง จากนั้นหน่วยกู้ภัยต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อขออนุญาตผู้ดูแลบ้าน ใช้ค้อนทุบกระเบื้องออกมา เพื่อที่จะดึงงูเหลือมออกมา ความยาวประมาณ สอง เมตร ซึ่งงูตัวดังกล่าวได้เข้าไปกินไก่ต๊อกหนึ่งตัว และกำลังจะเข้าไปกินนกยูง แต่ติดตะข่ายกรงจึงไม่สามารถลงมาเขมือบได้ เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่า หนึ่งชั่วโมงในการจับ และหลังจากนั้นก็ได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากแนวหน้าออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ